คุณผู้ชมระยะนี้ทั่ว ประเทศไทยก็ยังมีอากาศร้อนอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเพิ่มขึ้นซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมระยะนี้ตื่นมาตอนเช้าท้องฟ้าดูเหมือนไม่ค่อยสดใสมีฟ้าหลัวก็ไม่ใช่ผลจากฝุ่นควันหรือว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ
แต่สำหรับพื้นที่ภาคเหนือค่ะยังคงมีปัญหาเรื่องฝุ่นควันข้ามแดนมาอยู่นะคะมีหลายพื้นที่ที่ยังอยู่ในเกณฑ์ต้องเฝ้าระวังคุณภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ในการตรวจสอบแอปพลิเคชัน Air for Thai ในช่วง 9 นาฬิกานะคะทั่วประเทศไทยคุณภาพอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะแต่สำหรับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังพบการสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ในเกณฑ์เกินค่ามาตรฐานบางพื้นที่ แต่จุดที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมาอย่างต่อเนื่องหลายวันก็คือที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะเช้านี้ PM 2.5 สูงถึง 146 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีคำแนะนำด้านสุขภาพให้ประชาชนในพื้นที่หลีกเลี่ยงการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ส่วนที่อำเภอแม่สะเรียงก็พบว่าค่าฝุ่นอยู่ที่ 74 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่พบการสะสมตัวของ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานในอำเภอเชียงดาวและที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพบว่าตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานค่ะ 97 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนที่อำเภอเมืองขอนแก่นก็เกินค่ามาตรฐานแต่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ สภาพอากาศในระยะนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตอนบนของประเทศต้องดูแลรักษาสุขภาพกันอย่างต่อเนื่องค่ะนอกเหนือจากฝุ่นที่เล่ากันไปเมื่อสักครู่นี้อากาศก็ร้อนอย่างมากนะคะและยังคงมีอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ได้ด้วยค่ะส่วนคุณผู้ชมในภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ กรุงเทพปริมณฑลร้อนอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็มีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันแต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้30%ของพื้นที่ค่ะ
ตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองในระยะนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพะเยานะคะมีนักท่องเที่ยวไปพายเรือที่กวานพะเยาปรากฏว่าพายุพัดสูญหายไป7คนค่ะเจ้าหน้าที่ค้นหากันนานถึง2ชั่วโมงก่อนจะพบว่าถูกกระแสลมพัดไปอีกฝั่งหนึ่งของกวานพะเยาโดยที่ไม่ได้รับอันตรายค่ะ ช่วงเย็นวานนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายที่ริมกว๊านพะเยาจังหวัดพะเยาค่ะ เพราะว่าได้รับแจ้งมาบอกว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยว เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยพะเยา 7 คน ลงไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดและพายเรือคายักปรากฏว่าสูญหายไปเพราะว่ามีพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรง ค้นหากันร่วม 2 ชั่วโมงค่ะ ในที่สุดก็พบว่าผู้ที่ถูกกระแสลมพัดไปถูกพัดไปยังอีกฝั่งหนึ่งของกวานทุกคนปลอดภัยช่วยนำตัวกลับขึ้นฝั่งได้สำเร็จค่ะ
ก็คือตอนแรกเนี่ยเราก็กำลังพายเรือใช่ไหมครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย ลมก็มาจากไหนก็ไม่รู้แรงมาก ตอนแรกพวกเราก็พยายามจะเข้าฝั่งแล้ว ทีนี้เนี่ยกระแสน้ำมันแรงมากพัดไปทางนี้ครับ จนไม่สามารถพายเข้าฝั่งได้ก็เลยต้องปล่อยตัวครับ ระหว่างนั้นผมก็มีสติครับมีโทรศัพท์ก็พยายามติดต่อเพื่อนอยู่บนฝั่ง ก็ ต้องรอครับ จนไปติดลมหรืออะไรก็ไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ จนกู้ภัยเข้ามาช่วยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับตอนนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ฝากไปถึง พ่อแม่พี่น้องครับในการที่มาใช้นะครับการเล่นกีฬาทางน้ำการลงเรืออะไรต่างๆแล้วก็ สิ่งที่ทำให้น้องๆเขาปลอดภัยก็นั่นก็คือเสื้อชูชีพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามาใช้กีฬาทางน้ำพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็แล้วแต่ถ้าหากว่าสวมเสื้อชูชีพก็จะปลอดภัย 100% นะครับ
อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะคะ เวลาจะไปเล่นกีฬาทางน้ำกันในช่วงนี้ พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นระยะนี้รุนแรงค่ะทำให้บ้านเรือนชาวบ้านเสียหายในหลายพื้นที่ แรงลมยังทำให้ต้นไม้โค่นล้มเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือค่ะ